ชื่อทีมมัน <laughs> ทีมเปิดกับทีมแซม
อ่า
ขออ่านชื่อแล้วกันนะ
สี่พันกับสี่พันเบิร์ดกับแซม
อ่าแซม โอเค โอเค อ่าเอาให้สองทีมที่เหลือยืนตรงกลางเลยทีมเต้กับทีมเดือนเนี่ยยืนตรงกลางเลย
เดี๋ยวกลางปั๊บ ป้ามานี่ป้ามานี่
จับมือจับมือจับมือ
คุณนี่สองคนกินนิ่งเลยนะ
จับมือแล้วบอกว่าเราจะแบ่งเท่าๆกัน ใครได้ที่หนึ่งเราจะแบ่งเท่าๆกันสองทีมนี้หรือเปล่า อ่าโอเคโอเค อ่าประกาศทีมที่ได้ที่หนึ่งแล้วกันนะจริงๆสูสีกันมากนะครับคะแนนต่างกันแต้มเดียวจริงๆถือว่า อ่าทีมที่หนึ่ง ได้แก่
ทีมเสียเต้สโอโบ
รับรางวัล เออ อ่าโอเคยินดีด้วยครับ ทีมที่สองได้แก่
ทรงซ้อมไม่ง้อเสียครับ
โอเคขอบคุณครับ
พูดจริงว่าทีมนี้ไม่จำเป็นต้องได้เงิน